อาร์เซนอลเคยมีโอกาสได้คว้าตัวสลาตันอิบราฮิโมวิชพระเจ้าแห่งโลกลูกหนัง แต่ทว่าดีลนี้มันพังตั้งแต่ยังไม่ทันได้ตั้งโต๊ะคุยกันเลยด้วยซ้ำครับ ย้อนกลับไปในปี สองพัน สลาตันวัย สิบแปด ปีจากทีมมัลโม่กำลังดังในสวีเดน เวนเกอร์ที่เห็นแววส่งตัวบินด่วนลากเด็กหนุ่มฝ่าแดนหนาวมาสู่เมืองฝน เจเวนแกชอบจริงจังนะ ยื่นเสื้อเบอร์เก้าให้เลยทันที เหมือนจะบอกว่านี่ไงอนาคตทีมอยู่ตรงหน้าแล้วนะเว้ยเฮ้ย แต่แล้วจุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้ครับ เจเวนเกอร์แกดันไม่ยื่นสัญญาให้เลยทันที แต่ขอให้สลาตันมาทดสอบฝีเท้าก่อน เอ้ยไอ้น้อง เดี๋ยวเอ็งลองเตะบอลโชว์เจ๊หน่อยดิ โชว์ของจริงหน่อยดิวะ สลาตันที่ได้ยินแบบนั้น ตอบกลับทันควันได้แบบโคตรจะสลาตัน สลาตันไม่ทดสอบฝีเท้าให้ใครทั้งนั้น คือแล้วพูดจบก็เดินออกจากอาร์เซนอลทันทีแบบไม่หันหลังกลับ และสุดท้ายเขาก็ไปเป็นตำนานให้กับทีมชั้นนำในยุโรปจนทั้งโลกยอมรับว่าเขาคือพระเจ้าตัวจริง ส่วนเจเวนแกเนี่ยก็เขียนตำนานเอาไร้พ่ายให้กับอาร์เซนอล มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่สองตำนานไม่ได้บรรจบกัน